สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่เก้า กรกฎาคมหกห้าเนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นของเราก็คือสี่กับเจ็ดนะคะ ตัวรองก็คือห้ากับเก้าเนาะ วันนี้ให้เราเราให้จับคู่เอานะ สี่ห้าห้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ จับสามตัวก็ห้าเจ็ดเก้า สี่เจ็ดห้า เก้าห้าหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดสองเนาะ หรือเพื่อนๆจะจับหันเอาก็ได้เด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นะ จับคู่มันง่ายดีได้ขาหนึ่งก็ยังดีเนาะไม่ต้องเปลืองเงินเยอะ ถ้าเพื่อนๆจะรูดก็รูดตัวเด่นเอาเด้อคือสี่กับเจ็ดนะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ ก็หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองหนึ่งสองสี่สองห้า สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า สามตัวก็สองห้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สองสองสี่ห้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือเจ็ดกับสี่นะคะ ก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้า สี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเด้อจับหันเอา สี่เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้าหก ห้าเจ็ดเก้า หกเก้าสอง วันนี้รู้สึกว่าเฉพาะกิจกับปกติจะเหมือนกันเด้อวันนี้ เฉพาะกิจพิเศษปกติเนาะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปดนะคะ ตัวรองก็คือห้ากับสาม ก็แปดศูนย์แปดสามแปดห้า สามศูนย์สามห้าสามแปด ห้าศูนย์ห้าสามห้าแปดจับหันเอานะคะ สามตัวก็สามห้าศูนย์ สามแปดศูนย์ สามหกศูนย์ ศูนย์สามสาม ห้าแปดสอง มันจะมีสามแปดสามด้วยนะ มันจะเป็นเลขหาม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ หรือจะจับคู่รวมมาตรงนี้นี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่แปดแปดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ มันน่าจะไปเข้าพิเศษหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ สี่ตัวนี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นการ เป็นการวิเคราะห์แนวทางของตัวเลขเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ